นะครับมาลองลำวันก่อนก็คือเรือของว้าวอันดามัน เพื่อจะไปลองอีกลำหนึ่งซึ่งเป็นเครื่อง 350 ของ Honda ตัวใหม่ล่าสุด 4 เครื่องยนต์โปรดติดตามนะครับ ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันลำนี้ก่อนนะเพื่อจะวิ่งไป2ลำเพื่อจะวิ่งเรือจากที่นี่ไปอ้อมแหลมไปหาอีกฝั่งหนึ่งของเกาะภูเก็ตนะครับเพื่อจะไปดูอีกลำหนึ่งซึ่งเกาะไปแล้วเมื่อกี้ผมไปดูที่เรือแล้วแต่ยังไม่ได้ถ่ายเนาะเป็นเครื่อง Honda 350 ตัวใหม่ของ Honda ที่เพิ่งเปิดตัวที่ภูเก็ตและเพิ่งไปเปิดตัวที่กทมมาโปรดสังเกตกำลังม้าของมันที่มันจะสามารถพาเรือให้บานฉีกทะเลได้ประมาณไหนกับเรือไซส์เดียวใกล้ๆเคียงกันซึ่งเป็นเรืออลูมิเนียมเดี๋ยวโปรดติดตามกันนะครับ ก็คือพาลำนี้ไปดูลองด้วยนะครับแล้วไปลอง 350 อีกตัวหนึ่งต้องวิ่งไปอีกที่หนึ่งนี่เข้ามาแล้วครับนี่ครับลำนี้คืออยู่ที่วันก่อนที่ลงคลิปไปขนาดอยู่ที่58ฟุต80ที่นั่งนะครับเป็นเครื่องยนต์210 4ตัวลำต่อไปจะคือเป็นเครื่อง310ตัวใหม่ล่าสุด4ตัวเดี๋ยวไปดูกำลังม้าของเครื่องตัวใหม่ตัวนี้กันดูนะครับ เดี๋ยวไปเจอกับตัว350ม้าของ Honda นะครับว่ากำลังมันจะขนาดไหนในเรือไซส์เดียวใกล้เคียงกันแต่เป็นเรือวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมเดี๋ยวลองกันเลยนะครับว่ากำลังม้าอาจจะเป็นคลิปแรกๆในไทยก็เป็นได้กับตัว350ม้าตัวใหม่ของทาง Honda Marine Thailand นะครับ ลำแรกในประเทศไทยที่เกาะเครื่อง 350 ม้า Honda ตัวล่าสุดที่มีการเปิดตัวไปแล้วในจังหวัดภูเก็ตและก็เปิดตัวแล้วในกรุงเทพนะครับสังเกตเดี๋ยวการวิ่งเทคโนโลยีของตัว Honda ตัวนี้นะครับกับเรืออลูมิเนียมไซส์ประมาณ แท็กเปิดโลกเปลี่ยนสรีระ body นะครับทรงสวยแน่นอนกับสไตล์นี้ของทาง Honda ตัวล่าสุดนะครับ ครับ นี่ครับ 1,400 ม้ายังไม่ซัดนะครับตอนนี้ดูนะครับ Honda ตัวลำแรกในประเทศไทยนะครับ 1,400 ม้านะครับนอกจากกำลังม้าแล้วนะครับเรื่องของความประหยัดให้มาเต็มที่แน่นอนกับทางของ Honda นะครับผม ดูครับดูกำลังม้านะครับ โอ้ดูนะครับ ส่วนลำนี้นะครับ ลำนี้อยู่ที่250ม้า4ตัวนะครับแต่ลำนู้น350ม้า4ตัวนะครับ แต่ลำนู้นยังเพิ่ง run-in นะครับยังไม่ซัดอยู่นะครับ บอดี้ของเขานะครับ ครับ ลำนี้นะครับ250ม้า4ตัวอยู่ที่ 1,000 ม้านะครับส่วนลำนู้นนะครับ350ตัวก็คือ 1,400 ม้าม้าต่างกันแค่400แต่สังเกตการชุดออกไปนะครับ ต่างกันแค่400ม้าเท่านั้นแต่ข้อแตกต่างในเรือขนาดไซส์ เท่ากันนะครับและที่สำคัญผู้โดยสารพอๆกันด้วยนี่คือเทคโนโลยีใหม่ของทาง Honda กับตัว350ลำแรกในประเทศไทยครับผมคอยด้วยคอยด้วยไม่ทันเลยนะครับตัวนี้กับ ม้ามีเพิ่มมาแค่400ม้าต่างกัน400ม้าแต่ดูครับนู่นไปนู่นแล้วต้องโทรศัพท์ไปบอกให้เบาคันเร่งเลยนะครับม้าต่างแค่400ม้าในเรือขนาดเดียวกันวัสดุลำนี้เป็นไฟเบอร์ลำนู้นเป็นอลูมิเนียมม้าต่างแค่400เท่านั้นนี่คือข้อแตกต่างแรกๆแบบยังไม่ละเอียดพอนะครับรายละเอียดต้องถามผู้นำเข้าว่าส่วนต่าง1ชั่วโมงน้ำมันใช้ไปประมาณเท่าไหร่เราจะมีตัวเลขเป็นข้อแตกต่างให้กับทางของ Honda นะครับ นี่ครับลำแรกดูครับห่างกันแค่400ม้าในเรือไซส์เดียวกันดูผู้โดยสารของเขานะครับมีผู้โดยสารมากพอสมควรด้วยนี่คือข้อแตกต่างเลยระหว่าง Honda ก็คือตัวนี้205อีกตัวนี้คือ350ลำสองลำนี้นะครับลำนู้นมากกว่าแค่400ม้าแต่การชูดด้วยกำลังของเครื่องออกไปโอ้โหต่างกันเยอะมากกับตัวนี้นะครับ ชั่วโมงหนึ่งกินเท่าไหร่เดี๋ยวผู้นำเข้าเขาก็จะมีรายละเอียดตัวเลขแยกตรงนั้นเนาะ ต่างกันแค่400ม้าสังเกตนะครับลำนี้อัดสุดเลยครับ254ตัวต่างกันแค่400ม้าเท่านั้นดูนะครับ เลยต่างแค่400ม้าเท่านั้นนะครับแต่ดูการ speed การทิ้งการชูดออกไปนะครับดูการส่งน้ำครับ กับลำแรกในประเทศไทย350ม้า4ตัว เรือขนาดเดียวกันลำน้ำหนักเยอะกว่าโอ้โหที่สุดแล้วครับลำนี้กับ Honda Marine นะครับผมดูการส่งน้ำดูการบานนะครับ ฉีกกระดาษไปแล้วนะครับฉีกทะเลแซงสวนไปเลยนะครับ สุดๆนะครับโอ้โห ต่างแค่400ม้าแต่ดูศักยภาพของมันที่ออกมานะครับชูดเรือออกไปได้ไวมากนะครับโอ้โหสุดจริง อัตราสิ้นเปลืองเดี๋ยวตัวเลขต่างๆต้องดูจากทางของบริษัทผู้นำเข้าอีกทีนึงนะครับดูการนำออกไปครับผม ฉีก แบบไม่มีเยื่อใยนะครับฉีกแบบไม่เหลืออะไรให้เลยนะครับต่างกันแค่400ม้าลำเรือเท่ากันน้ำหนักไม่กลัวเป็นทางการนะครับแต่ผู้โดยสารใน เยอะกว่าดูการชูดออกไปครับ แตกต่างนะครับอัตราการสิ้นเปลืองตัวใหม่มีการค่าประหยัดจากโรงงานที่สูงกว่านะครับจากที่ผมเห็นข้อมูลคร่าวๆ ที่มีผู้โดยสารไล่ไปแล้วความเร็ว 5,000 รอบอยู่ที่ 33 น็อตนะครับแต่ลำนู้นน่าจะเยอะกว่าลำนี้ค่อนข้างจะขอเครื่องอีกนะครับเนื่องจากม้ามันโดยสรีระของเรือม้าอาจจะน้อยไปหน่อยลำนี้นะครับแต่วันนี้มาในคลิปนี้นะครับจะมาให้เห็นว่า350ม้าตัวใหม่ล่าสุดลำแรกในประเทศไทยโอ้โหที่สุดครับ ดูนะครับไปแบบโอ้โหตอนนี้น่าเขาน่าจะยกคันเร่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองนี้เดี๋ยวซัดสุดอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวมาแปะคนจะย้ายขึ้นมาก็ลงทุนขึ้นมาท่าของทางที่เขาเลยมาก่อน ชุดเครื่องเสียงฟิวชั่น ชุดเครื่องเสียงฟิวชั่นเพื่อการเดินเรือพักผ่อนสำหรับลูกค้าของท่านในเรือมีบริการเรียบร้อยกับเครื่องเสียงฟิวชั่นเป็นเครื่องเสียงที่กันน้ำโดนน้ำได้กับทางของฟิวชั่นเป็นเทคโนโลยีการมินเต็มระบบนะครับ ขยับมาที่ตัว350ม้าลำแรกในประเทศไทยนะครับดูขนาดเครื่องนะครับเดี๋ยวพาดูก่อนนะครับ นี่ครับลักษณะของขนาดเครื่อง310ม้า V8 นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะชูดให้ดูครับว่าลักษณะของการเป็นขนาดไหน นะครับผม เดี๋ยวช่วยไปดูนะครับ กับรายละเอียดของเครื่องตัว350นะครับผม เดี๋ยวดูครับ และอีกลำหนึ่งก็มาลองได้ว่าลงวันก่อนได้ลงข้อมูลตัวนี้ไปแล้วนะครับ เริ่มบานเริ่มฉีกทะเลอีกครั้งนะครับออกไปเรื่อย นะครับ เหลือครับเหลือ ตัว350เหลือนะครับต่างแค่400ม้าเท่านั้นแต่การชูดออกไป แรงกว่ามากอัตราการสิ้นเปลืองจะมีข้อมูลในอาแกของเครื่องฮอนด้าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ลำแรกในประเทศไทยนะครับ กับตัว350 V8 ฮอนด้ามารีโอ้ ก็ความแรงในการพันนะครับ มันปลอกแล้วมันปลอก